อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือลูกระเบิดขว้าง ชนิดสังหาร เอ็ม ยี่สิบหก นะครับอันนี้คือถอดชนวน ออกเพื่อที่จะประกอบเชื้อว่าเข้าไปเพื่อ ที่จะทดสอบว่า ยางยางสามเส้นเนี่ยจะสามารถ ป้องกันแรงระเบิดได้หรือไม่ ระเบิดระเบิด หนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย คือระเบิด ถอนตัว ไปเดินเร็วๆ ชิมลูกเกลี้ยงนักรบชุดดำเบิมยางรถยนต์ ซ้อนสามชั้นยังไม่เหลือซากรัศมีหนึ่งร้อย เมตร รับรองหาศพไม่เจอสืบเนื่องจากภาพและคลิป ทหารเดนตายเขมรทำห้าวเป้งแบก อาร์ พี จี พก ระเบิดมือรุ่นพระเจ้าเห่า เอล ดี ศูนย์หนึ่ง ขว้างออก ไปไม่รู้จะแป๊กหรือไม่เช่นเดียวกับจรวด อาร์ พี จี ยิงออกไปแล้วจะประสมด้านหรือไม่เช่น กันแต่อย่าประมาททหารไทยพร้อมที่จะตอบโต้ ทันทีหากทหารเขมรเปิดฉากยิงก่อนเพราะรู้ ดีว่าการยืนเจรจาอยู่ในวงล้อมของทหารเขมร นั้นมีความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในทุกวินาที จึงได้เห็นภาพนักรบชุดดำกำลูกเกลี้ยง พร้อมป่าใส่ทหารกัมพูชาแต่สุดท้ายแยกย้าย กันไปไม่มีการปะทะเดือดถือว่าทหารเขมรโชค ดีไปมีดนำซ้ำผู้นำกัมพูชาคุณเซนและคุณ มันเนตให้ท้ายสมุนทหารออกหน้าออกตาด้วย การตบรางวัลก้อนโตแก่ทหารกัมพูชาถือลูก จรวด อาร์ พี จี ใส่รองเท้าแต่เดินลาดตระเวนตาม ป่าตั้งใจลาดตระเวนล้ำเขตแดนไทยทั้งยัง เล่นละครเป็นการจัดฉากยั่วยุชัดๆด้วยการ ถ่ายคลิปกะเอาจะนำเอาไปข่มทหารไทยหรือ ประจานว่าทหารไทยเปิดฉากยิงก่อนแต่สุดท้ายแยกย้ายกันไปยังไม่ถึงขั้นปะทะกันแค่ เป็นข่าวทหารไทยกับทหารเขมรหิตปะทะผู้นำ เขมรก็ปลื้มในฝีมือแล้วถึงกับอัดฉีด รางวัลด้วยการให้กาแฟถุงใหญ่และแจกเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เรียวหรือคิดเป็นเงินไทย แปดสิบแปด บาท ทั้งโลกโซเชียลมีเดียอวยไส้แตกยกย่องให้ เป็นฮีโร่ ระเบิดมือชนิดสังหารที่ทหารเขมรรุ่นลาย ครามจวนจีนจะเข้าโรง เอล ดี ศูนย์หนึ่ง ถ้าเจอระเบิด มือหรือลูกเลี้ยงทหารไทยถือว่าชิดซ้ายไป เลยหากได้ชิงสักลูกต่อให้หมอบก็หลบสะเก็ด ระเบิดไม่ทันแต่ถ้าทหารเขมรเจอของแรง ระเบิดมือชนิดขว้างของทหารไทยที่มีประจำ การและประจำกายทหารทุกนายที่ลาดตระเวนโดย เฉพาะลูกน้อยหนาของทหารพรานชุดดำหน่วย ชุวกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก ที่ลาดตระเวนกรรม ระเบิดมือที่เตรียมปลาใส่ทหารเขมรหากทหาร เขมรเปิดเกมก่อนด้วยการปาระเบิดหรือยิง จรวด อาร์ พี จี เข้าใส่ทหาร สำหรับพลังทำลายล้างของลูกเกลี้ยงใช้โดย การจุดชนวนและขว้างไปยังเป้าหมายเพื่อให้ เป้าหมายได้รับแรงการติดเพลิงหรือสะเก็ด จากการระเบิดเกิดเป็นความเสียหายของเป้า หมายเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าระเบิดกว้าง ระเบิดมือบางรุ่นสามารถใช้ติดกับปาก กระบอกปืนเล็กยาวเพื่อการยิงได้หรือใช้ กับเครื่องยิงระเบิดมือที่สร้างขึ้นมา เป็นพิเศษก็ได้ระเบิดมือสามารถกระจาย สะเก็ดเข้าใส่กลุ่มเป้าหมายได้เป็นการ เกิดระเบิดระเบิดมือจึงมักถูกใช้สำหรับ หยุดยั้งกลุ่มบุคคลหรือทรัพย์สินของศัตรู ที่อยู่ในสิ่งก่อสร้างสนามเพาะพุ่มไม้ หลุมหลบภัยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งป้อมปืน กลู ซึ่งเป็นสิ่งที่ทหารเข้าไปประจันหน้าได้ ยากถึงแม้ว่าระเบิดมือทั่วๆไปนั้นจะไม่ สามารถทำลายรถถังและยานเกราะจากภายนอกได้ แต่ระเบิดมือก็สามารถสร้างความเสียหาย อย่างหนักให้กับยานยนต์และยุทโธปกรณ์บาง ชนิดของศัตรูได้เช่นรถยนต์รถจักรยานยนต์ รถบรรทุกทหารเรือโจทย์การรวมไปถึง เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรบที่กำลังจอด อยู่เช็คสต็อกคลังแสงที่ทหารไทยนิยมใช้ ระเบิดมือเป็นอาวุธประจำกายระเบิดมือของ กองทัพในรุ่นหรือยี่ห้ออะไรด้วยความที่ ไม่ค่อยได้เห็นระเบิดมือในการฝึกหรือ ระเบิดมือจริงๆพบว่าปัจจุบันระเบิดมือของ กองทัพไทยใช้ตัวไหนกันแน่พบว่าเป็น เอ็ม ยี่สิบหก และ เอ็ม หกสิบเจ็ด ที่อยู่ในคลังกรมสรรพาวุธทหาร ทั้งยังสามารถผลิตระเบิดมือได้เองอีกด้วย ระเบิดมือของทหารเขมรที่เป็นรุ่นโบราณ หมอบอาจรอดจากสะเก็ดระเบิดจะกระจาย สี่สิบห้า องศาแต่ถ้าลูกเลี้ยงอย่าง เอ็ม หกสิบเจ็ด ของทหารไทย หมอบก็ไม่รอดระเบิด เอ็ม ยี่สิบหก เป็นระเบิดที่ กระจายตัวที่ได้รับการพัฒนาโดยทหารสหรัฐ ซึ่งนำมาใช้เมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง และใช้ใน การสู้รบช่วงสงครามเกาหลีรูปร่างที่คล้าย ลูกมะนาวของมันนำไปสู่การเป็นที่ชื่อเล่น ว่าระเบิดมะนาวเทียบเคียงกับระเบิด เอฟ หนึ่ง รัสเซียและระเบิดน้อยนา เอ็ม เค สอง ซึ่งมีชื่อ เล่นคล้ายกันแต่หากเป็นระเบิดมือชนิด เอ็ม หกสิบเจ็ด เป็นระเบิดมือลูกกลมๆสีเขียวซึ่งใช้โดย กองทัพสหรัฐอเมริกาในอดีตเคยมีข่าวระเบิด สังหารแบบขว้าง เอ็ม หกสิบเจ็ด ที่ผู้ก่อเหตุนำมา ขว้างเป็นระเบิดชนิดผิวเกลี้ยงหรือลูก เกลี้ยงขนาดเท่ากับผลของส้มที่มีรัศมีการ สังหารให้เสียชีวิตได้ในทันทีเป็นวงกว้าง ถึง สิบห้า มต.หากระเบิดแตกออกแล้วจะมีสะเก็ด เป็นรูปไข่ปลาแตกเป็นสะเก็ดที่ระเบิดออก ไปประมาณ แปดร้อย ชิ้นนอกจากนี้หลังการระเบิด แล้วหากตกลงที่พื้นยังมีสะเก็ดแฝงเช่น เม็ดหินกรวดหรือวัตถุที่อยู่บนพื้นดิน ปลิวลอยขึ้นไปตามแรงระเบิดด้วยไปอีกเป็น จำนวนมากจึงถือได้ว่าเป็นระเบิดชนิดกว้าง ที่มีความร้ายแรงสูงชนิดหนึ่งที่ใช้ สำหรับสังหารบุคคลยิ่งต้องผงาเมื่อวัด ขนาดหลุมของการระเบิดสามารถวัดความกว้าง ได้ประมาณ แปด นิ้วลึกประมาณ สาม นิ้วครึ่งโดยมีสะเก็ด ระเบิดกระจายไปทั่วบริเวณเป็นวงกว้างยิ่ง ถ้าสภาพพื้นที่โล่งจะทำให้ผู้ได้รับบาด เจ็บและเสียชีวิตตายเป็นเบื่อแน่นอนไม่ ต้องกล่าวถึงรัศมี สิบห้า เมตรทุกสิ่งทุก อย่างไม่เหลือซากครับ ปรบมือ